ผมเคยเป็นคนที่พูดเยอะมาก คุยเก่ง เฮฮาปาร์ตี้สุดเหวี่ยง แต่ผลลัพธ์ในชีวิตกลับไม่ค่อยไปไหน จนวันหนึ่งผมได้ยินประโยคที่ว่า คนที่ประสบความสำเร็จมักจะพูดน้อย แต่ลงมือทำเยอะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก คิดว่าต้องสร้างภาพ ต้องโปรโมตตัวเองสิถึงจะดัง แต่พอลองสังเกตคนที่เก่งๆรอบข้าง เฮ้ย จริงแฮะ พวกเขาโฟกัสกับการทำงานมากกว่าการพูดอวด ผมเลยลองเปลี่ยนตัวเอง เริ่มฟังมากขึ้น พูดให้น้อยลง เน้นการวางแผนและลงมือทำอย่างจริงจัง ปรากฏว่างานเสร็จไวขึ้น ไอเดียเจ๋งๆ ก็ผุดขึ้นมาเยอะกว่าเดิม มีครั้งหนึ่งเพื่อนร่วมงานถามผมว่า เฮ้ย ช่วงนี้เงียบๆไปนะ ทำอะไรอยู่ ผมแค่ยิ้มแล้วบอกว่ากำลังทำอะไรสนุกสนุกอยู่ เดี๋ยวรู้เอง สุดท้ายโปรเจกต์ที่ผมทำก็ออกมาดีเกินคาด ได้รับคำชมจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานมากมาย ตอนนั้นแหละที่ผมเข้าใจว่าพลังเงียบมันมีอยู่จริง การพูดน้อยต่อยหนัก ไม่ใช่การไม่พูดเลย แต่เป็นการเลือกที่จะใช้คำพูดอย่างชาญฉลาด และใช้พลังงานทั้งหมดไปกับลงมือทำต่างหาก นี่แหละคือเคล็ดลับความสำเร็จแบบคนฉลาดที่ผมอยากบอกต่อครับ